บ้านยายเป้าอยู่หนใด ถึงมานอนร้องไห้เสียใจหน้าศาลอาญา
อืม
ด่าหน้าศาลหน้าเรือนจำเต้นแหลเต้นกาแกเหมือนเป็นเช่นคนไกลบ้า ไฟเย็นกลับมาเห็นใจ ยายเป้า เสี่ยงสู้กับศาลอาญาเพราะแกรู้ดีว่าศาลมันพึ่งพา ไม่ได้ แค่ความรู้ที่เรียนมาปสามเทอมปลายแกก็ยัง รู้ได้ เป็นเพราะใครทำให้จน จากคนเคยเป็นโสเภณีถึงสอสอ กะลี หน้าหีหลอกลวงประชาชน แดกเงินชาวบ้าน แต่ช่วยทหารมาปล้น ยายเป้าสุดจะแสนทน จึงชนเพื่อประชาธิปไตย
ดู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 
ต้องต่อสู้ทั้งน้ำตา
อื ม
ที่ยายเป้า สู้มา หวังสร้างอนาคตใหม่
อืม
ถูกล้างผลาญจากเผด็จการต้องไล่มันไป เชิญทักษิณ มาทำให้ ประเทศไทยเราลุ่งเรือง
อืม
จากคนเคยเป็นโสเภณีถึงสอสอ กะลี หน้าหีหลอกลวงประชาชน
อืม
แดกเงินชาวบ้าน แต่ช่วยทหารมาปล้น ยายเป้าสุดแสนจะทน จึงชนเพื่อประชาธิปไตย
ดูดูดู ดีดีดี
ต้องต่อสู้ทั้งน้ำตาที่ยายเป้าสู้มา หวังสร้างอนาคตใหม่
อืม
ถูกล้างผ่านจากเผด็จการต้องไล่มันไป เชิญทักษิณ มาทำให้ ประเทศไทยเรารุ่งเรือง
อืม
ครับยายเป้าถึงแม้ว่ายายเป้าแกจะขายตัวเป็นโสเภณีแกก็ขายหีของตัวเองเพื่อไปเลี้ยงแม่และลูกของแก
เดี๋ยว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 ไฟลอยไฟลอยเพลงนี้นะคุณร้องเสียงเปล่าๆหาห้องเงียบๆนะเดี๋ยวผมจะเอามาสวมเสื้อจะเอามาสวมดนตรีนะ
ในสถานะที่ ครับได้ครับได้ครับ
เออร้องแล้วส่งมาทางข้อความนี่แหละ
คือ ซึ่งผมอยากจะบอกนิดนึงกับท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับที่ฟังไฟเย็นอยู่ว่าไอ้พวกสสกะหรี่มันขายเสียงของพวกเรามันเอาเสียงของประชาชนที่มันมาออกหาเสียงมันได้คะแนนไปจากพรรคอนาคตใหม่
อืม
มันได้คะแนนมาจากที่พวกเราหวังว่าจะไม่เอาประยุทธ์จะได้
ครับ
ทางการการเมืองใหม่แต่แล้วในที่สุดมันก็ขายเสียงของพวกเรามันเป็นกะหรี่ที่เอาเสียงของพวกเราไปขายเรามาดูเปรียบเทียบระหว่างยายเป้าซึ่งแกขายเพื่อแกขายทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่าเจอไอ้พวกนักปกครองแบบนี้แหละถึงทำให้แกต้องมาขายตัวถึงแกต้องมาเลี้ยงลูกลำบากแกต้องมาน้ำตาไหลน้ำตาตก
อืม ใช่ ใช่ อืม
เพราะฉะนั้นผมอยากจะฝากทุกคนนะครับว่าไอ้สสกะหรี่พวกนี้รวมทั้งพรรคการเมืองที่ซื้อมันไปด้วยเราจดจำเอาไว้นะครับเราต้องยึดถือความเป็นคนของเราว่ายังไงก็แล้วแต่เราก็ต้องเห็นใจคนด้วยกันในประเทศเดียวกันอย่าอย่าให้ทางเลือกอย่าให้ทางเดินกับไอ้พวกสสกะหรี่พวกนี้นะครับขอบคุณมากครับ
อืมอืม ครับครับครับนะฮะเดี๋ยวผมก็จะ ช่วยอีกทางนึงนะฮะให้คุณไฟลอยเนี่ย ร้องเสียงเปล่าๆมาเดี๋ยวผมจะเอามาสวมดนตรีและเราจะได้เอามาเปิดฟังและเอาทำเป็นมิวส่ง music อะไรก็ว่าไปนะเพื่อที่จะได้เผยแพร่ให้กับ นัก นักสู้ป สี่ของเราฮะ อ้าวสายต่อไปสายต่อไป